น้ำมันไหลก็เลยเอาแพมาใส่ไว้แม่จ้ะนี่ มึงมันสิเป็นยังไง นี่มึงมันมันเข้าบ่ได้มึงติเลยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นี่
เออ มันต้องต้องจะให้มีหอมเป็นจักหน่อย
อืม เป็นจังไดโอเคบ่หมานบ่ ได้บ่ เฮ้ยหมานอยู่เด้ล่ะนั่นดี บักหอย <laughs>
เอาไว้ทางขวา
ได้บ่ปลา ได้ทั้งปลาได้ทั้งบักหอย นี่จ้ะ อ๋อมึงมึงมึง มึงปลานี่มัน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 คล้ายๆว่า มันตั้งสองง่าคือคืออันคือใส่เนาะ นี่จ้ะ พอได้หมกบ่
บ่ได้ปล่อยอันดากเว้ย
ฮะ
บ่ได้ปล่อยดากก็ได้เอาออกทางดาก
เอาออกข้างดากน่ะหมายความว่าอืม
อืม มันต้องจ่อแล้ว นี่ก็อยู่คนว่า
เอาเทออกเบิ่ง
คุยเที่ยว
ได้หลายอยู่เด้ล่ะจ้ะแต่ว่ามันได้ทั้งปลาซิวได้ทั้งบักหอย อืม
ง่าง่า เออ ง่าบ่
ข้างา มันข้างา
นี่เขาอยู่พุ่นเว้ย
ดึงออกก่อนได้บ่ ดึงใหม่ออกก่อนเออ อืม มันเลิกมันเลิกแห้ง มันก็ค่างาบาด เดี๋ยวมกอยู่ โอ้ ไปหมกกินกับตำบักหุ่ง หลายแต่บักหอย
เขาไปหาที่
อืม
มันต้องปาดก้นนะ มัดเอา ไม่ออกง่าย
อืม